สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วกับครัวยามเย็น Channel วันนี้ผมก็มีเมนูใหม่มานำเสนอนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องครัวยามเย็นนะครับ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำแกงผัก3อย่างกันก่อนเลยครับผมไป
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะนำข่า แล้วก็กระเทียมครับผม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นำมาโขลกรวมกันเลยนะครับผม ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ พอโขลกเริ่มละเอียดครับผมนำพริกลงไปใส่ต่อได้เลยครับ โขลกได้สักพักครับผมใส่ปลาร้าลงไปได้เลย พอเราโขลกจนได้ที่ครับผมเราก็ใส่หอมแดงลงไปได้เลย พอเราโขลกเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็นำหม้อขึ้นตั้งแล้วก็เติมน้ำลงไปก่อนได้เลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดได้ที่ครับผมเราก็นำเนื้อที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย และเราจะตั้งทิ้งไว้ประมาณ5นาที5นาทีต่อมาครับผมเราก็นำน้ำพริกที่เราโขลกไว้ลงไปใส่ได้เลยครับ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งให้น้ำเดือด หลังจากน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งเราก็ใส่ฟักทองลงไปก่อนได้เลยครับ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากน้ำเริ่มเดือดอีกรอบเรานำเห็ดที่เราเตรียมไว้ใส่ลงต่อได้เลยครับผม สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะทิ้งไว้ให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดครับผมเราก็นำผักที่เราเตรียมไว้ลงใส่ได้เลย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม รอให้ผักสุกแล้วเราก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ น้ำเดือดอีกรอบแล้วครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับผมมีชื่อว่าแกงผัก3อย่าง ผมแนะนำให้ทุกคนทำตามได้เลยครับ อร่อยมากแนะนำเลยครับผม